พัทยายูไนเต็ดเองเนี่ยก็ต้องจับตามองรัฐพงษ์พรมลานะครับกัปตันทีม หมายเลข 27 นะครับก็ทำไป 2 ประตูถือว่าเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ในเวลานี้ด้วยนะครับ เปิดเกมขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ดีครับบอลล้นออกหลังไป ไหลให้เพื่อนรัฐพงษ์อีกครั้งนึงครับตั้งป้อมจะได้เปิดแต่ว่ากระชากเข้ามาจังหวะนี้หลบไป1แต่ว่าด่าน2ไม่ผ่านครับ เริงชัยเก็บได้แต่จะสวนเร็วก็ยังทำไม่ได้นะครับ ดึงจังหวะให้มันช้าลงนิดนึง เอาครับชลบุรี โอ้โหดูแนวรับของพัทยาลงกันเร็วมากครับ แผงแนวรับนี่เอาแต่ว่าจ่ายตัดหลังลูกนี้สวยเลยครับ โอ้แล้วคนเดียวเน่งๆเลือกแปรเรียบร้อยครับ1-0ครับ โอ้ชลบุรีครับขึ้นนำไปแล้วครับจากตันตะวันกุณฑมุนีครับ โอ้โหต้องบอกว่าจ่ายลูกนี้ตัดแผงหลังนี่สวยเลยครับแล้วสุดท้ายไปล่อเป้าแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับชลบุรีดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ วิ่งสอดมาแบบนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ มาก่อนที่จะเป็นต้นตะวันเลยครับแปเข้าไปง่ายๆ ต้นตะวัน กุณฑมุนีครับ เร็วได้ไหม ไหลขึ้นมาจังหวะนี้อ้าวแล้วบอลกระชอกมาเข้าทางเป็นโอกาสของพัทยายิงลูกนี้แล้ว 1-1 เลยครับ โอ้โอกาสไม่เปลืองครับรัฐพงษ์พรมลาครับกัปตันทีม โอ้แล้วเป็นประตูที่3ของเจ้าตัวในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ เอาละครับไล่มาแล้วครับ
ให้กับทีมพัทยายูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 27 รัฐพงษ์ พรหมลา
โอ้ต้องบอกว่าลูกนี้เนี่ยมัน ขลุกขลิกแล้วมาเข้าทางนะครับโอ้โหแล้วยิงลอดขาเข้าไปเลย เอกลักษณ์เมืองโคตร ทดเจ็บเนี่ยครบแล้วครับ2นาที แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ก็เสมอกัน1-1ครับพัทยายูไนเต็ดกับชลบุรี FC ครับ ชลบุรีนี่ขึ้นนำก่อนนะครับจากต้นตะวัน กลับมาติดตามเกมกันต่อครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ เดี๋ยวไปการครองบอลของชลบุรีครับ พยายามออกริมเส้นทางฝั่งซ้ายแล้วไหลขึ้นมาจังหวะนี้เอาละครับในกรอบเขตโทษย้อนกลับมาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ2-1ครับโอ้มาได้ในนาที52ครับ กัปตันทีมเริงชัยเกษดาครับ ทำประตูขึ้นนำให้กับชลบุรี 2-1 ครับโอ้โห คราวนี้เป็นเริงชัยครับ เพื่อนไหลย้อนกลับมาแล้วดูครับซัดด้วยขวาเสาแรกเลยครับได้แต่ยืนมองเท่านั้นแหละครับ ธนพัฒน์ช้างศรีหมดสิทธิ์เซฟครับหักข้อยิงจังหวะนี้ หาเดี่ยมจ่ายเข้ามาชิ่งให้เพื่อนอีกทีนึงยังไม่ถึงครับแต่ว่าพัทยายังเก็บได้ จังหวะนี้ยัดเข้ามาตรงกลางพลิกมาแล้วจังหวะนี้ยิงด้วยขวาบอลโดนแขนแล้วมาเข้าทางเรียบร้อยครับ เอาละครับ1-1โอ้โหตามตีเสมอได้อีกจนได้ครับ คราวนี้เป็นเจษฎาตัวสำรองครับ โอ้มาในนาทีที่77เลยครับ ดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะนี้คือเนี่ยครับโดนแขนนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ต้อง ไปรอผู้ตัดสินครับยิงเข้าไปก่อนเลยครับ
เสรีภูพัฒน์
เจษฎาเสรีภูลพัฒน์ครับ ทำประตูตีเสมอให้กับพัทยาได้สำเร็จ เอาครับต้นตะวันครับฟรีคิกเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งปั่นลูกนี้แล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โห เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ แล้วก็เป็นประตูขึ้นนำให้กับชลบุรีอีกครั้งหนึ่งเป็น3-2ครับ โอ้นำ3ครั้ง3คราวครับ โอ้มาได้ในนาทีที่85ครับชลบุรี โอ้ยิง ตรงช่องกำแพงนั่นแหละครับโอ้โห แล้วพุ่งไปเซฟไม่ทันครับ ธนพัฒน์ ลูกนี้ น่าจะโทษ บอลมาเข้าทางของชลบุรี โอ้แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จบเกมการแข่งขันครับ โอ้สุดมันครับเกมนี้เป็นพัทยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับชลบุรี FC ไป2-3นะครับ